วันนี้นะคะเด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยขยะน่ารู้พูดสิคะขยะน่ารู้ตอนนี้เปิดไมค์ค่ะ
ขยะน่ารู้
ขยะน่ารู้
ขยะน่ารู้เด็กๆเด็กๆรู้ไหมว่าขยะมันมาจากไหนเนี่ยรู้ไหมคะ
น่ารู้ ขยะ
ที่เรากินแล้วทิ้ง
มาจากที่เรากินแล้วเอาไปทิ้ง
ที่เรากิน ที่เราเอาไปทิ้ง จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาดูกันนะว่าขยะมันมาจากไหนกันแน่
แค่เดือดร้อนของมนุษย์นะ
อ้าว
สัตว์ทะเลหรือว่าสัตว์นอกอ่ะมันก็เดือดร้อนเพราะว่ามันมีพันไง
วันนี้เป็นหน่วยที่ 27นะคะดูเมาส์คุณนัทชี้นะลูกนี่เห็นไหมคะ
ทองเรโจะ
หน่วยที่ 27
ต้องทิ้งขยะหน่วย 27
พูดก่อน 1 2 3หน่วยที่27
หน่วยที่
หน่วย
เก่งมากค่ะขยะน่ารู้
27 ขยะน่ารู้
ขยะ
วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องขยะมาจากไหนเห็นไหมคะ
ขยะมาจากไหน
ขยะมาจากไหน เด็กๆสังเกตไหมเนี่ย ถุงเล
สังเกต
หลอดดูดเห็นไหมคะมีอะไรบ้างเนี่ยมองสิ ถุงก๊อบแก๊บกล่องโฟม
มีถุงพลาสติก
ใช่ห่อซองมาม่า อันนี้อะไรคะเนี่ย
ขวด
ขวดอันนี้คะอะไรคะ
น้
ไม่ได้
กระป๋องอันนี้ล่ะลูก
ขวด กล่อง
ลัง
ไม่ได้เมื่อวานหนูลองดูแล้ว
อะไรอีกคะเนี่ย
เป็นกระเด้ง
ก้างปลาอันนี้อะไรคะ ผัก เปลือกไข่ อันนี้เปลือกอะไรเนี่ยเปลือกอะไรลูก
เปิด
นะคะ
เปลือกกล้วย
กล้วย
เปลือกกล้วยอันนี้ล่ะคะ
เปลือกกล้วย
กล้วย
เปลือก
ส้ม
เปลือกเปลือกไข่
ส้มแล้วอันนี้ล่ะคะขวดอะไรเนี่ยกระป๋องอะไรคะ
อยู่ที่คุณครู
ฉีดแมลงฉีดแมลง
สองสี่ฆ่าแมลง
เนี่ยขยะเหล่านี้มันมาได้ยังไงมาดูกันปึ้ง
จากพวกเรา
ก่อนจะไปดูกันนะคะลองมาท่องคำคล้องจองตามคุณนัทก่อนนะคะ คำคล้องจองอันนี้นะคะก็เรียกว่า คำคล้องจอง
ท่องแล้ววันเด็กจะเลย
หนูหมายถึง
พูดสิคะ คำคล้องจอง
คำของ
คำจอง
ทำของจอง
การทิ้งขยะใต้พื้นบ้าน
การทิ้งขยะ
การ ขยะใต้พื้น
ใต้ บ้าน
เก่งจังเลยนี่คนแต่งก็ชื่อว่าสุชาติ
มันยังมี ทำไมมันมี
ลี้ตระกูลอันนี้คือคนแต่งคำคล้องจองนะคะคุณนัทไม่ได้แต่งเองนะ เด็กๆคุณนัทอ่านแล้วเด็กๆอ่านคำคล้องจองตามนะคะ ขยะอย่าทิ้งเกลื่อน
แม่งเล่นโน้ตบุ๊กไม่เป็น
ขยะ อย่าทิ้งเกลือ
เก่งมากเลยช่วยบอกเพื่อนเตือนหญิงชาย
ช่วยบอก
หญิงชาย
เก่งจังเลยอย่าทิ้งตามสบาย
อย่า
อย่า
ตามสบาย
ตามสบาย
หรือโยนใต้พื้นบ้านเรา
หรือ
หรือโยนใต้พื้นบ้านเรา จะทำให้เกิดหนอนเลย
จะทำให้เกิด
จะทำ
ทำให้เกิด
ทำไมมันจึงเกิดหนอนได้อ่ะ ทำไมทิ้งขยะแล้วเกิดหนอนได้อ่ะ
มันมาตามสิ่งสกปรก
เหม็นเน่า
ใช่มันเหม็นเน่าแล้วชัยชรถึงตัวเรา
และใช้
ไหนพูดหน่อยแล้วชัยชร
เสือเรา
ตัวละ
ถึงตัวเรา
และใช้ช้อน
จิตใจ พูดตามจิตใจเราคงเศร้า
ใจ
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 เราควรสร้าง
เราคงทราบต้อง
เพราะมันเข้าสู่ร่างกาย
เพราะมันเข้า
เข้าสู่ร่างกาย
ร่างกาย
อุ้ยเพราะมันเข้าสู่ร่างกายคุณนัทถามหน่อยเด็กๆเห็นใครแปลกประหลาดมาบ้างไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยครับ
คำคล้องจองนี้นะคะเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ
เกี่ยวกับขยะ เขาบอกว่าขยะมันเกิดจากใคร
เกิดจากพวกเรา
เรา
เขาทิ้งเป็นยังไงคะจากคำ
เกิดจาก
เกิดจาก
คล้องจองเขาทิ้งเป็นยัง
เรา
มนุษย์
ไงคะ
ทิ้งขยะไม่ถูกที่
ใช่เลยปรบมือให้ทาวเวอร์เนี่ยก็ทิ้งขยะไม่ถูกที่ แล้วเราไม่ได้ทิ้งคนเดียวด้วยนะเขาบอกว่าช่วยเตือนเพื่อนหญิงชายแสดงว่าเราทิ้งคนเดียวไหม
เฮ้ยไม่มาเรียนสองคนหรอ
ไม่
ไม่ใช่นะคะเราไม่ได้ทิ้งคนเดียวหลายๆคนเลยทิ้งไว้เป็นบ้านเลย มาดูกัน มาดูต่อไปนะคะ นี่แอนแอน ฮึบ เมื่อกี้ที่คุณนัทถามว่าขยะมาจากไหนเด็กๆเห็นกองไหมเนี่ย
โอ้
โอ้โหเป็นภูเขาเลย
โห
เห็นไหมขยะเต็มเลย
เห็นไหมเนี่ย
น่าจะเยอะกว่า 100นะคะ
เนี่ยเด็กๆเห็นไหมว่ามันเป็นทะเล แล้วทีเนี้ยขยะที่คนทิ้งไว้เวลาน้ำท่วม ที่ต่างๆโรงงานหรือว่าตามบ้านเรือนนะคะ
พี่วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
เมื่อคนทิ้งไว้พอน้ำท่วมมันก็เอ่อล้นใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นธรรมดาไงปกติ
แล้วมันก็ทำให้ขยะลอยลงคลอง
แฟนบอกปกติพี่ลงมาตอนเย็นถ้าเป็นวันธรรมดา
เมื่อลงคลองเสร็จ ขยะก็จะลอยไปที่ไหนอีก ไหลลงสู่ทะเลพอลงสู่กลางทะเลพอทะเล
แล้ว
น้ำลดลง
เดี๋ยวบ่ายต้องออกอีกไหม
แล้วก็มีคลื่นมันก็จะสาดมาอยู่บนกองอะไรคะเนี่ยอยู่บนกองแถวแถว
กองขยะค่ะ
กองขยะตรง
กอง
สระตรงชายหาดนะคะเห็นไหม
กองทรายกองขยะ
เรามาดูกันว่าจริงๆแล้วกองขยะเนี่ยมันมาขึ้นได้ยังไงเป็นกองขนาดนี้นะคะ โอ้
นั่งดูเฉยๆไง
เขาบอกว่าขยะมาจากสถานที่ต่างๆไหนตอบคุณนัทคนละคำถามหน่อยสถานที่ต่างๆที่เด็กคิดว่า ทำให้เกิดขยะ ตอนนี้น้องปีนคิดว่าตรงไหนบ้างที่จะทำให้เกิดขยะสถานที่นะที่ไหนบ้างที่จะทำให้เกิดขยะ
ถนน
ถนน น้องไบร์ทที่ไหนบ้างที่จะมีขยะ ที่ไหนคะ
ที่
ที่บ้าน
ที่บ้านน้องเซนดี้ที่ไหนคะขยะ
ที่สวนสาธารณะค่ะ
คิดหนึ่งหนึ่งคนละหนึ่งคำตอบ ที่ไหน
ตามพื้นถนน
แซนดี้ก่อนแซนดี้ก่อนที่ไหน ข้าวหอมคิดไว้นะข้าวหอมทาวเวอร์ตุน อ้าวแซนดี้ตอบได้ยัง ที่ไหนคะที่ไหนคะ
โรงเรียน
โรงเรียน ข้าวหอมขยะเกิดที่ไหนได้บ้างลูก
โรงเรียน หน้าพื้นถนนครับ
ตอนนี้ขอเสียงบ้าน
บ้าน
ต่อไปนะคะใครอีก
หน้าพื้นถนน
ตามพื้นถนนเอามาดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากที่ไหนกันบ้างแล้วคอยดูนะคำตอบที่ตัวเองตอบมันถูกไหม นี่ขยะเยอะแยะเลยคนที่ทำความสะอาดเขาต้องเก็บทุกวันเลยตอนเช้ามืดนะคะ เพราะว่ารถเก็บขยะจะมาเก็บขยะตอนเช้ามืดเพื่อที่จะลดไม่ให้เกิดจราจรติดขัด ขยะอันดับแรกเลยที่มาอันดับหนึ่งเลยก็คือจากบ้านเรือนนะคะเห็นไหม ขยะจากบ้านของเรานั่นเองเห็นไหมคะ ตามบ้านของเราเมื่อเรากินขนมเห็นไหมเนี่ยเป็นบ้านคนที่อยู่ริมคลองกินเสร็จแล้วไม่ทิ้งลงในถังขยะ แล้วก็ทิ้งลงในแม่น้ำน้ำตรงนี้เป็นไงพอมีขยะเยอะมันเป็นไงลูก น้ำสีเป็นยังไงลูก เป็นไงคะ
สีดำ
สีออกดำ
ดำๆแสดงว่าน้ำสะอาดไหม
ดำ
ไม่
ไม่พอขยะเยอะๆพอเราทิ้งขยะเรากินขนมกินไข่กินของหมดทุกอย่างทำกับข้าวเอาเศษผักทิ้งลงไปในน้ำบ่อยๆน้ำก็จะเน่า
ทำไมหนูไม่ โควิด
นะคะอันนี้เขาเรียกว่าขยะที่มาจาก บ้านเรือน
โควิดหนูก็ต้อง
พูดตามดิคะอันหนึ่งเลยหนึ่งขยะจากบ้านเรือน
ขยะที่มาจากบ้านเรือน
จำไว้นะสอง
จะป่าใหญ่ย่าเรือ
ขยะจากโรงเรียน
ขยะจากโรงเรียน
เมื่อกี้มีคนตอบด้วยนะจากบ้านจากโรงเรียนถูกไหมคะ
ขยะจากโรง ถูก
ขยะจากโรงเรียนโรงเรียนเห็นไหมคะว่าเด็กอยู่เยอะ แต่ละวันเลยมีขยะเยอะมากเลยหน้าโรงเรียนนะคะ
แต่หน้า บ้านไงที่มีกล้องหน้าเลย
ทุกเย็นลุงพจน์ป้าพาลุงยามจะต้องช่วยขนขยะโรงเรียนเนี่ยแบบนี้เลย
เรือน
ไปให้คนเก็บขยะเนี่ยมาเก็บนะคะเพราะว่ามีนักเรียนอยู่เป็นจำนวนเยอะเมื่อคุณครูนักเรียนทานอาหารที่มันใส่ถุง
ทำให้ชีวิต
หรือว่าใส่ขวดหรือว่าใส่แก้วก็จะเกิดขยะเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่อยากให้เกิดขยะเราก็ต้องใช้แก้วอะไรคะ แก้วอะไรลูก
ใช้แก้ว
แก้วอะไรเนี่ย
ใช้
แก้วพลาสติก
แก้วที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เห็นไหมคะ
พลาสติก
ลดการใช้แก้วพลาสติกนะคะ
แก้วพลาสติก
หรือใช้แก้วแบบนี้เห็นไหมคะแก้วที่เราล้างทำความสะอาดได้นะคะ
แก้วเยติ
ต่อไปอันนี้ขยะจากโรงเรียนแล้วนะคะมาดูขยะต่อไปมาจากไหนอีกนะ อุ้ยเด็กๆเห็นไหม มีเต็มไปหมดเลยอ่ะ เด็กๆคิดว่าขยะเหล่านี้มันมาจากไหนคะ
เอามาจาก
มา
อะไรอะแม่
อันนี้นะคะเป็นขยะที่เกิดขึ้นจากโรงงานพูดสิคะขยะจากโรงงาน
ร้านอาหาร ใครอ่ะ
ขยะจากโรงงาน
โรงงาน ใช่โรงงานเนี่ยเขาเป็นโรงงานเนี่ยที่ผลิตสิ่งของเยอะๆเลยแล้วจะมีกล่องที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะมาเยอะด้วยเมื่อเขาแกะเอาอุปกรณ์มาใช้ในการประกอบอะไรก็ตามก็จะเกิดขยะเยอะกว่าที่อื่นโรงงานจึงมีขยะเยอะมากต่อวันนะคะ อันนี้ขยะจากโรงงานแล้วนะมาดูต่อไปค่ะ ฟังเพลงนี้นะคะเพลงนี้เขาจะบอกอะไรเด็กๆลองฟังดูสิ
ถึงเนอะ
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ
ได้ยินครับ
ป้องกัน เชื้อโรค
อีกรอบนึงเดี๋ยวเปิดให้ฟังอีกรอบนึง
ทิ้งขยะให้
เห็นไหมว่าการทิ้งขยะมันเป็นยังไง เห็นไหมคะ
โลกจาก
นี่หย่อนลงไปตรงไหนก็ไม่รู้เปลือกกล้วย
โดราเอมอนโดราเอม
ขยะที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เห็นไหมส่วนมากใครเป็นคนทิ้งคะ
พวกเราเอง
เป็นดี
พวกเราเองคนเรานี่เองกินแล้วไม่ทิ้งลงถังมันก็เลยเกลื่อนกลาดไปหมดเลย แต่การทิ้งขยะที่ดีนะคะเราก็ควรจะแยกประเภทด้วยนะคะ ขยะบางอย่างเราสามารถที่จะลดการใช้ด้วยการเห็นไหม ใช้สิ่งของที่นำกลับมาใช้ใหม่โดยไม่ต้องทิ้งเลยอย่างเช่นแก้วน้ำกล่องข้าวเห็นไหมคะกล่องข้าวเนี่ยคุณนัทไปซื้อกล่องมานะคะ กล่องข้าวมีข้าวคุณนัททานข้าวเสร็จ
แล้วก็กระเป๋าอันเก่า
เราก็ไปล้างได้แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้อันนี้เป็นการช่วยลดขยะ ส่วนมากคนเรานี่แหละจะนำ
และถ้า
ขยะมานะคะ
ของที่ใช้ทำไมเหรอ
ใช้เสร็จแล้วทิ้งใช้เสร็จแล้วทิ้งนะคะ เมื่อกี้คุณนัทบอกไปว่าขยะเรามีกี่มาจากที่ไหนบ้างนะจำได้เปล่าที่เราตอบไปหนึ่งขยะจาก
โรงเรียน บ้าน
โรงเรียนสองจาก
บ้านเรือน
บ้านบ้านบ้าน
บ้านสามขยะจาก
โรงงาน
โรงงาน
โรงงานส่วนมากจะมี3อย่างนี้เลยขยะจากบ้านเรือนโรงเรียนโรงงานและนอกเหนือจากนั้นก็คือสถานที่ต่างๆที่เปิดให้คนเข้าไปชมเข้าไปเที่ยวนะคะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วย
สาธารณะ
เอาละค่ะวันนี้เราจะมาดูทบทวนบทเรียนกันนะคะ เด็กๆคะใครที่ได้รับแบบฝึกไปแล้วนะคะชุดเอกสารการเรียนรู้ไปแล้วนะคะ เราจะมีนี่ กิจกรรมทบทวนความรู้เกี่ยวกับขยะมาจากไหนแล้วก็การที่เราเนี่ยจะรักษาสถานที่ต่างๆโดยการไม่ทิ้งขยะ เหมือนในเพลงตาวิเศษบอกไว้ว่าอะอาอย่าทิ้งขยะตาวิเศษเห็นนะจริงๆบางทีไม่ต้องมีใครเห็นก็ได้แต่เราต้องไม่ทิ้งขยะลงในที่สาธารณะ เด็กๆมาดูหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า ทักษะสังคมเห็นไหมเราอ่ะทุกคนต้องอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะลูก พูดตามดิคะทักษะสังคม
ทักษะสังคม
เขาบอกว่ารู้ใช้ พูดตามลูกรู้ใช้
รู้ใช้
รู้ดูแล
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 ของสาธารณะ
ของสา
ของสาธารณะ
โอ้เก่งมากๆเลยใครอ่านตามคุณนัทเห็นรูปดินสอนี่ไหมคะ เขาบอกว่าให้เราวาดวงกลมเอาอ่านตามอ่านคำสั่งตามวาดวงกลม
เห็นค่ะ วาดวงกลม
วาดวงกลม
ล้อมเด็กๆดูดีๆนะสังเกตดีๆนะล้อมเด็กๆที่ปฏิบัติตน
วาด ล้อม ล้อมเด็กๆนะครับนัดครับ
พูดตามได้ลูก ครับ
นะครับ
ที่ปฏิบัติตน ได้เหมาะสม
ปฏิบัติตรง ให้เหมาะสม
เมื่อใช้พื้นที่ เมื่อใช้พื้นที่
ใช้พื้น
สาธารณะเดี๋ยวคุณนัทดูเด็กๆดูภาพนี้ก่อน
สาธารณะ
เด็กอ้วนๆเนี่ยดูนะเด็กอ้วนๆเนี่ย ทานขนมแล้วโยนทิ้งตรงนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย
ขยะไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยไม่เหมาะสมเราวงไหมคะ วงไหม ไม่วงเขาจะวงเฉพาะ
ไม่วง อันนี้ที่ขยะ
เด็ก ที่ปฏิบัติตนยังไงคะ ปฏิบัติตนเป็นยังไงคะเนี่ยคนนี้เรียบร้อยไหมลูกคนนี้
ขยะด้วย
เรียบร้อยไหมคะ
ตรงนี้เรียบร้อย
โลดเรียบร้อยเราทำไงเราวงกลมเลย วงกลมนี่วงกลมเลยเห็นไหมคะ คนนี้เรียบร้อยไหมเนี่ย
วงกลมแล้วค่ะ
คนนี้เดินมาเนี่ยเรียบร้อยไหม เนี่ย1 2 3ทิ้งไม่เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย ให้รับรถหัวหน่อย
คนนี้เรียบร้อยไหมคะเนี่ย
นี่เหรอ
ตกลงมีกี่คนคะในภาพ มีคนเด็กๆว่า มีกี่คนคะ ที่เรียบร้อยเนี่ยกี่คนเอ่ย มี2เหรอเนี่ยเด็กๆดูไหมคนนี้ทิ้งขยะ
แม่มันถูกแล้ว
คนนี้เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยเราก็วงเลย เราวงกลมเลย
เรียบร้อย
เห็นไหมคะ
ลงตรง
คนนี้เรียบร้อยไหมเด็กๆว่าคนนี้เขาทำให้ขยะเนี่ยมันเกลื่อนหรือว่า
ร้อยไหม
เรียบร้อย
นี่คนนี้
ไม่
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เนี่ยคนนี้เคลี้ยงทิ้งเลย
คนนี้ไม่เรียบร้อย
เก็บปุ๊บเคลี้ยงทิ้งเลยเรียบร้อยไหม
คนยังไม่เรียบร้อย ทำไมทิ้งดอกไม
ปฏิบัติตนดีไหมแบบเนี้ย้ ไม่ดีนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะให้เด็กทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะแค่วงกลมเองนะเราก็จะมี งานอีกหนึ่งชิ้นงานไปดูกัน
อันนี้ค่ะ
ฟัง
เดี๋ยวนะคะ ไปดูกันปึ๊บ เอาคุณนัทลืมลบอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะคุณนัทขอลบก่อน คุณนัทลืมลบ
จะตก
เดี๋ยวคุณนัทลืมลบอันนี้ออกขอลบก่อน มันติดมาค่ะ เด็กๆคะเด็กๆเด็กๆทำเสร็จแล้วไม่ต้องระบายสีนะลูกหน้านั้นนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาทำงานนี้ต่อเลยเนี่ยหน้านี้ต่อเลยนะคะหน้านี้เป็นการเสริมเป็นกิจกรรมเสริมความรู้นะคะ อ่านตามที่คะกิจกรรมเสริมความรู้
กิจกรรม
กิจกรรมความรู้
พัฒนาภาษาไทย
พัฒนา ภาษา
เขาบอกว่าเขียนสระอีพูดตามนะคะเขียนสระอี
เขียนสระอี
ตามรอยประ
ตามรอยประ
และหัดอ่าน
และหัด
คำนี้อ่านว่ากออีนอกิน
กออีนอกิน
เก่งจังเลยคนที่อ่านเนี่ยอุ้ยอ่านทุกคนเลย คออีดอคิด
คออีดอคิด
คออีดอคิดชออีดอชิด
อีดอชิด
เก่งมากบออีนอบิน
บออีนอบิน
บออีนอบินเก่งมากเลยตออีติ
ตออีติ
อุ้ยเก่งอันนี้อ่านว่าอะไรทออะไรเนี่ย
ทออีที
ทออีทิ ทออีทิ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ เขียนสระอีแบบนี้นะเวลาคุณนัทจะหมดแล้วเขียนสระอีแบบนี้นะคะแล้วก็ อ่านคำฝึกอ่านคำนะคะตามคุณพ่อคุณแม่นะลูกแล้วก็ระบายสีภาพอันนี้ให้สวยงาม ส่วนหน้าเมื่อกี้เด็กๆแค่วงกลมเท่านั้นพอนะคะ การของเรามีเท่านี้นะคะ
บ้าน200
แล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลูกพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องขยะประเภทต่างๆนะคะ ได้ยินไหมคะพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องขยะประเภทต่างๆ วันนี้คุณนัทมีคนนึงเข้ามาด้วยเห็นครูมิ้นไหมคะข้าวหอมเด็กๆเห็นครูมิ้นไหม ทักทายครูมิ้นหน่อย